สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้อยู่กับหมอไอนะคะ ในคลิปหัวข้อ random ที่ว่าเทพเทวดาประจำตัวของคุณ ท่านอยากสื่อสารสิ่งใดถึงคุณในเวลานี้นะคะ ผ่านทางหน้าไพ่ เดี๋ยวหมอไอสับไพ่ยิปซีก่อนนะคะ เปิด ให้ก่อนแล้วเดี๋ยวอ่านทีเดียวเหมือนเดิมนะคะ The Moon สำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ เทพเทวดาประจำตัวของคุณนะคะ ท่านนะคะได้ฝากมาบอกว่า ถ้า หนักใจทุกข์ใจเรื่องอะไรอยู่ ท่านบอกว่าให้คุณน่ะไปจุดธูปหน้าหิ้งพระ สามดอกนะคะ แล้วก็สวดบทพระคาถามหาจักรพรรดิ ของหลวงปู่ดู่ แล้วดวงของคุณจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ ท่านบอกมาว่าเวลาเนี้ยถ้าคุณติดขัดอะไรอยู่อะนั่นเกิดจาก คุณอาจจะเคยติดสินบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ คนที่จำไม่ได้ ท่านบอกให้คุณไปจุดธูปสามดอกหน้าหิ้งพระ แล้วท่องบทสวดมนต์พระคาถามหาจักรพรรดิในเวลานี้ นะคะ ของหลวงปู่ดู่ มันจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ ท่านบอกท่านไม่สบายใจให้สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องความรักอยู่เนี่ย มันเป็นกลับหัว ความรักอาจจะเป็นแบบว่ามีมือที่สาม มีรักซ้อน หรือว่าคุณจะเป็นคนในความลับของใครสักคนหนึ่งในไพ่ขึ้นมาแบบนี้ คนที่มีดวงความรักแบบนี้นะ ท่านก็ฝากมาบอกว่า ให้คุณน่ะ อย่าทำผิดศีลข้อที่สาม ท่านเตือนมา ถ้าช่วงนี้ท่านบอกให้ระมัดระวังในเรื่องของความรักด้วย แล้วก็เรื่องของการถูกติติฉินนินทา ท่านบอกให้ระมัดระวังเรื่องของการถูกติฉินนินทา แต่ท่านบอกว่าไม่ต้องกังวลอะไรนะ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่มนุษย์ต้องโดน ถ้าโดนแล้วก็รู้จักปล่อยวาง ท่านบอกว่าใครทำ ใครทำกับเราไม่ดีก็อโหสิกรรมให้กับเขาไป อย่าไปสาป อย่าไปแช่งเขาให้มันบาปปากตัวเองนะคะ มันเป็นบาป แล้วก็ถ้ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจแบบว่ามันหลายๆเรื่องที่ตีกันเข้ามา เทพเทวดาบอกว่าให้คุณน่ะ เปลี่ยนน้ำบ้างนะ หน้าหิ้งพระคุณไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำเลย ท่านบอกให้เปลี่ยนน้ำทุกวัน ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่เฉพาะวันพระนะ คือทุกวัน ท่านบอกมาแบบนี้ ท่านบอกว่าเนี่ย ถ้าอยากให้การเงินดีขึ้นน่ะ คุณต้องถวายน้ำนะ เทพเทวดาฝากบอกมา ให้ไปวัดอ่ะ ไปซื้อซื้อน้ำเป็นแพ็คไปถวาย ถวายสัก สักเดือนละสองแพ็คก็ได้ ไม่ต้องเยอะนะ แพ็คที่มันสามสิบห้าบาท สามแพ็คร้อยอ่ะ อืม ถ้าเรามีกำลังทรัพย์ไปเยอะก็ซื้อไปเลย เก้าแพ็ค นั่นแหละดวงการเงินเปิดแน่นอน ท่านบอกมาแบบเนี้ย เรื่องร้ายๆจะผ่านพ้นไป ท่านบอกยังไงคุณก็ผ่านไปได้อยู่แล้ว เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณเยอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ได้มีองค์เดียวนะ มีหลักๆเลยคือท่านท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ปู่พญายมราชนะ ปู่ฤาษีตาไฟ ปู่ฤาษีนารอด พญาครุฑก็คุ้มครอง องค์พญาอนันตนาคราช ปู่ศรีสุโธนาคราช แม่ย่าศรีปทุมมา ปู่อนันตนาคราช มีหลายพระองค์อ่ะคุ้มครองคุณอยู่ ไม่สบายใจอะไรก็ไปบอก ท่านบอกท่านไม่สบายใจอะไร ท่านบอกว่าท่านรับฟังคุณเสมอนะ ท่านรู้ ท่านเห็นว่าคุณน่ะเสียใจ บางคนนี่ก็ร้องห่มร้องไห้นะ รู้สึกไม่สบายใจ ท่านบอกว่าถ้าไม่สบายใจอะไรอ่ะ มีความทุกข์ในใจมากๆ ท่านบอกว่าบางทีอ่ะ บางคนเนี่ยนะ ถึงกับขนาดคิดสั้นเลย ท่านบอกว่าอย่าไปคิดสั้นนะ อะไรก็แล้วแต่ ท่านบอกอย่าไปคิดสั้น ให้แบบว่าถ้าถ้าเกิดไม่สบายใจจริงๆอ่ะนะ ท่านบอกว่าเรื่องที่มันแก้ปัญหาไม่ได้ ท่านบอกให้คุณไปจุดธูปสามดอกหน้าหิ้งพระนะ แล้วไประบายความทุกข์ให้ท่านฟัง ท่านบอกว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะไว้ใจใครได้ รู้สึกว่าเราเหมือนอยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ ท่านบอกว่าให้คุณไปจุดธูปหน้าหิ้งพระสามดอกนะ แล้วก็หลับตา นั่งสมาธิ ถ้ามีเทียนจุดเทียนสักหน่อยหน้าหิ้งพระ แล้วคุณระบายความทุกข์ ที่อยู่ในใจของคุณทั้งหมดอ่ะ ที่คุณคิดว่าคุณหาทางออกไม่ได้อ่ะ คุณระบายให้ท่านฟังเลย ท่านพร้อมที่จะรับฟังแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ ท่านบอกมาแบบนี้ ท่านบอกท่านพร้อมที่จะฟัง ท่านจะคอยช่วยเหลือคุณเอง คุณไม่ต้องกังวลเลยเรื่องอะไร ท่านบอกว่าคุณระบายออกมา เดี๋ยวท่านพร้อมที่จะรับ เดี๋ยวท่านพร้อมที่จะรับฟังคุณเอง แล้วท่านจะชี้ทางสว่างกับคุณ ท่านบอกว่าท่านน่ะคอยอบอุ้มคุณอยู่นะ ท่านคอยช่วยเหลืออบอบอุ้มคุณอยู่ ยังไงคุณก็เป็นดวงที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้ คุณมันเป็นแมวเก้าชีวิตคุณมันไม่ตายง่ายๆหรอก ท่านบอกว่าไม่สบายใจอะไร ก็มาบอกมาเล่าให้ท่านฟังได้ ท่านบอกว่าท่านน่ะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ท่านไม่ได้ทิ้งไปไหนนะ อย่าน้อยใจ อย่าตัดพ้อ อย่าต่อว่า ต่อโชคชะตาว่าทำไมไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ ท่านบอกมนุษย์ทุกคนน่ะเกิดมามีกรรมเป็นของตัวเองนะ เนี่ยบางคนเนี่ยไพ่มันขึ้นมาเห็นไหมมันเป็นเก้าดาบเนี่ยบางทีก็นอนไม่หลับทุกข์ใจ หลายๆอย่างต้องกินยาถึงจะหลับหรือบางคนก็ไม่สบายใจหลายเรื่องเรื่องของการเงินหลักๆเพราะบางคนเนี่ยเป็นหนี้เป็นสิน อะไรอย่างเงี้ยท่านก็บอกว่าไม่ต้องกังวลนะไม่สบายใจก็ไประบายความทุกข์ให้ท่านฟังได้แล้วนั่งสมาธิสักวันละห้านาทีก่อนนอนนะแล้วเดี๋ยวคุณจะมีทางออกที่ดีเกิดขึ้นเดี๋ยวท่านจะมาชี้ทางสว่างท่านจะมาให้ปัญญาญาณกับคุณท่านบอกว่าถ้าเป็นไปท่านอยากให้คุณเนี่ยมีโอกาสนะลองนั่งกรรมฐานดูลองแบบว่าใช้วิธีการเจริญอาปานสติกรรมฐานด้วยการนั่งสมาธิแล้วท่องคำว่าพุทหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหายใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้อยู่ว่าหายใจออกคือให้รู้ลมหายใจของตัวเองทุกขณะจิตทำให้ได้แบบนี้วันละประมาณครึ่งชั่วโมงอะแบบนี้แล้วดวงชะตาคุณจะเปลี่ยนอะจากร้ายกลายเป็นดีแล้วคุณก็แผ่เมตตาให้เทพเทวดาประจำตัวแล้วเจ้ากรรมนายเวรอะดวงคุณจะดีขึ้นมากๆเลยนะท่านบอกมาแบบนี้ อืม เนี่ยบางคนก็ คิดคิดมากอะแต่อย่าไปคิดสั้นนะท่านบอกมาว่าอย่าไปคิดสั้นนะชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปนะ เนี่ยท่านบอกท่านอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะเนี่ยเห็นไหมไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเลยท่านบอกว่า เวลาที่คิดเครียดไม่สบายใจอ่ะท่านบอกคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมไพ่นี้เป็นไพ่พระขึ้นมาท่านอยู่เคียงข้างคุณเสมอท่านพร้อมที่จะจับมือคุณแล้วฝ่าฟันทุกอุปสรรคไปท่านบอกท่านไม่เคยทอดทิ้งลูกหลานนะท่านอยู่เสมออย่าตัดพ้ออย่าต่อว่าตัวเองท่านเห็นความทุกข์ของคุณแต่ท่านช่วยได้ไม่เกินกรรมนะแต่คุณไประบายความทุกข์กับท่านได้ท่านรับฟังนะท่านท่านเห็นใจ ท่านอยากช่วยนะท่านเนี่ยเห็นไหมท่านโอบอุ้มคุณเสมอนะ เดี๋ยวก็มีสิ่งดีๆเข้ามา เนี่ยท่านบอกท่านรักคุณนะท่านอยู่กับคุณเสมอ ทำสิ่งดีๆนะคุณมีเทพเทวดาปกปักรักษาคุ้มครองเยอะมากๆเลยนะคะคุณต้อง คุณคุณต้องหมั่นแบบว่า เจริญกรรมฐานนะท่านบอกมาอย่างเงี้ยท่านบอกให้นั่งสมาธิให้ได้เวลาสามสิบนาทีถ้าเป็นไปได้นะถ้าทำได้จะดีมากๆลองทำดูนะคะไม่ยากก็คือง่ายๆก็คือนั่งสมาธิก่อนนอนนะแล้วก็แผ่เมตตาปกติอุทิศบุญให้เทพเทวดาประจำตัวให้เจ้ากรรมนายเวรนะโดยการที่ว่า อย่างที่หมอไอบอกอ่ะก็คือนั่งสมาธิ สามสิบนาที ท่องให้ได้ตลอดเวลาหายใจเข้าพุทหลับตาปุ๊บทำแบบนี้นะเดี๋ยวหมอไอจะบอกนะบอกว่าอ่ะหายใจเข้าพุท หลับตาหายใจเข้าพุท หายใจออกโท หายใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่ว่าหายใจออกแบบเนี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจิตจะนิ่ง ท่องไปเรื่อยๆนะจนกว่าจิตจะนิ่ง อืมให้มันครบสามสิบนาทีไม่ใช่นั่งแบบแล้วแบบนั่งหลับหรือคิดนู่นคิดนี่ไม่ได้นะคะมันจะเป็นมันจะแบบว่าจิตมันมันจะเกิดนิวรณ์นะจิตมันจะฟุ้งไงเพราะฉะนั้นก็ ก็แบบว่าให้รู้ลมหายใจตัวเองนะคะแล้วจะดีขึ้นนะ เนี่ยแล้วเรื่องหนักๆอ่ะมันจะเบาลงท่านบอกมาอย่างนี้นะ อืม บางคนนี่เครียดเนาะเรื่องความรักเครียดเรื่องความรักเครียดเรื่องที่ครอบครัวมีมือที่สามเครียดเรื่องความรักอยากได้คนรักคืนท่านบอกว่าสิ่งใดที่เป็นของของเราก็คือของของเราสิ่งใดที่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่แต่ท่านบอกว่าคนคนนี้ที่คุณกำลังทุกข์ใจอยู่เนี่ยเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณยังไงก็ไม่เลิกกันยังไงเขาก็เป็นของของคุณเพราะฉะนั้นแล้วว่าคุณไม่ต้องไปกังวลอะไรนะ แค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้นแล้วมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ คุณเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันหรอกคิดแบบนี้นะแล้วคุณจะสบายใจอย่าไปคิดอะไรมากกับชีวิต นะ ท่านรักคุณนะ เนี่ยไพ่ครอบครัวเด็กไม่นาน เนี่ยยังไงมันก็เป็นครอบครัวเดียวกันน่ะ คนอื่นจะแทรกไงก็แทรกไม่ได้เพราะคุณกับเขาเป็นคู่บุญบารมีกัน เป็นครอบครัวกัน อาจจะมีอุปสรรคไปบ้างแต่สุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องได้กลับมาครองคู่กัน คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะคะ เดี๋ยวหมอไอ confirm ให้อีกใบหนึ่งนะ ว่าท่านจะบอกอะไร อืม อ่ะ มันไม่ใช่ใบหนึ่งแล้วเนี่ย มันเป็น The Sun มา ท่านบอกว่าเรื่องร้ายสุดท้ายแล้วคุณน่ะ ก็จะฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างไปได้ สุดท้ายแล้วอ่ะ คุณก็จะผ่านพ้นมันไปได้ มันจะสามารถที่จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีได้อ่ะ อืม ท่านบอกมาแบบนี้นะ ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ